สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับ และก็ยินดีนะครับต้อนรับนะครับแฟนบอลทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องหลอติวบอลครับวันนี้ก็จัดกันมาอีกหนึ่งคู่เด่นครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่จะมาวิเคราะห์ให้กับพี่ๆท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับที่เป็นคู่ระหว่างนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านแมนซิตี้ที่ทำการแข่งขันกันครับในเวลาตีสามนะครับและคู่นี้นะครับสถิติในการพบปะกันนะครับใน ห้า นัดล่าสุดครับก็จะเป็นทางด้านแมนซิตี้นะที่ดูดีกว่ามากกันเลยทีเดียวนะครับก็เก็บชัยชนะนะครับไปได้ ห้า นัดรวดนะครับและนัดล่าสุดเองนะครับก็เป็นทางด้านแมนซิตี้นะที่เปิดบ้านต้อนรับทางด้านซันเดอร์แลนด์นะครับก็ได้ถล่มนะครับซันเดอร์แลนด์ไปนะครับถึง สาม ประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวนะครับโดยที่ซันเดอร์แลนด์ครับโดนใบแดงไปหนึ่งใบนะครับส่วนทางด้านนะครับฟอร์มการเล่นของทางด้านนะครับเจ้าบ้านวันนี้นะครับทางด้านซันเดอร์แลนด์ครับใน ห้า นัดล่าสุดก็ถือว่าครับยังดูไม่ค่อยดีนะครับเก็บชัยชนะได้เพียงแค่หนึ่งเสมอสามพ่ายแพ้ไปหนึ่งนะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านซันเดอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับลีดยูไนเต็ดครับก็ได้เสมอนะครับ ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและนะรองลงมาก็เป็นทางด้านครับซันเดอร์แลนด์บุกไปเยือนทางด้านไบรตันนะครับก็ยังเสมอนะที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านครับของทางด้านซันเดอร์แลนด์ครับก็ถือว่านะครับยังพอใช้ได้อยู่นะครับเก็บชัยชนะได้สองเสมอสามนะครับและนัดล่าสุดเป็นทางด้านซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านต้อนรับทางด้านลีดนะครับก็ได้เสมอที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งและนัดรองลงมาครับก็เป็นทางด้านซันเดอร์แลนด์ครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนิวคาสเซิลก็เอาชนะมาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนฟอร์มการเล่นครับของทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับของทางด้านแมนซิตี้นะครับในห้านัดล่าสุดนะครับก็ถือว่านะครับทำได้ดี very good เลยนะครับก็เก็บชัยชนะไปได้ห้านัดรวดนะครับและนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านแมนซิตี้นะบุกไปเยือนทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เอาชนะนะครับที่สองประตูต่อหนึ่งและนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็เอาชนะที่สามประตูต่อศูนย์ครับส่วนฟอร์มการไปเยือนครับของทางด้านนะครับแมนซิตี้นะครับก็ยังถือว่าทำได้ดี very good เช่นเดียวกันนะครับเก็บชัยชนะได้สี่นะครับพ่ายแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งเองเท่านั้นนะครับและนัดล่าสุดครับแมนซิตี้นะครับบุกไปเยือนนะครับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เอาชนะที่สองประตูต่อหนึ่งและนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านแมนซิตี้บุกไปเยือนทางด้านคริสตัลพาเลซก็เอาชนะนะครับที่สามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนสำหรับวันนี้นะครับทางด้านตลาดนะครับเปิดมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ rate จะให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านแมนซิตี้นะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับส่วนนะครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านซันเดอร์แลนด์อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับก็ถือว่า rate ตรงนี้ยังไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ทางด้านครับหนึ่งคูณสองครับหรือว่าตาผู้เสมอนะครับที่เปิดมาอยู่ที่ สี่จุดห้าหก ครับ rate ก็ให้แข็งตึงไปทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านแมนซิตี้ซะมากเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับส่วน เจ้าบ้านครับอย่างทางด้านซันเดอร์แลนด์ครับอยู่ที่ หกจุดเก้าศูนย์ นะครับและในวันนี้เองนะครับก็เป็นนะครับทางด้านนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านซันเดอร์แลนด์นะครับที่ตั้งกำแพงมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับพี่หลอคิดว่ากำแพงตรงนี้นะครับอาจจะสูงเกินไปนะครับพี่หลอคิดว่านะครับแมนเชสเตอร์นะครับสามารถทะลุผ่านกำแพงที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับและการแข่งขันนะครับใน เก้าสิบ นาทีนะครับ ก็จะเป็นทางด้านแมนซิตี้นะที่เก็บสามแต้มไปได้และยังทำประตูนะครับอย่างทางด้านซันเดอร์แลนด์ได้อีกด้วยนะครับที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับจากสถิติการพบเจอกันและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้และทางด้านตลาดเองครับจะดูดีไปทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างแมนซิตี้นะครับซะมากกว่านะครับ